ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับทำกุญแจรีโมทใหม่นะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือดอกนี้นะครับ ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ยังสตาร์ทไม่ได้นะครับ เสียบกุญแจ อ่ายังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจดอกใหม่นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ กัดก้านกุญแจไขประตูให้ด้วยนะครับทำให้ครบทุกอย่างนะครับ เสียบกุญแจ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดขึ้นโชว์ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถเบนซ์นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ หรือรุ่นอื่นๆนะครับทำกุญแจรถหาย หรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการทำถึงที่นะครับ กุญแจรีโมทก็ใช้งานได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ทดสอบกดรีโมทนะครับ นอกตัวรถนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ทดสอบนะครับ เปิดครับ ล็อกครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ ฝากระโปรงท้ายก็กดปุ่มเปิดท้ายแช่ค้างไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ